สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับหลังเกมเอริก เทนฮากได้ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงพักครึ่งเอริค เทนฮากได้พูดคุยกับนักเตะและสามารถทำให้แมนยูไนเต็ดพลิกกลับมาชนะได้โดยปีศาจแดงถูกนำไปก่อน1-0และสามารถพลิกกลับมาเอาชนะได้3-2โดยเอริค เทนฮากได้กล่าวว่าเกมนี้เราเริ่มต้นได้ดีและมีโอกาสจบสกอร์ประมาณ2ครั้งแต่สุดท้ายมันก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นและเราต้องรับผิดชอบร่วมกันทุกคนในช่วงหลังผมบอกให้นักเตะเริ่มวิ่งกันมากขึ้นผมรู้สึกว่าพวกเขายืนนิ่งมากจนเกินไปและมันก็เป็นการเปิดพื้นที่ให้กับคู่ต่อสู้และผมก็เริ่มเปลี่ยนตัวสำรองอีก2คนสำหรับผลงานของแอนโทนีและมาซิยาลผมชื่นชอบมากๆเลยผมชอบเขาตั้งแต่ช่วง pre-season แต่เสียดายเขามีอาการบาดเจ็บแล้ววันนี้เขาสามารถกลับมาลงสนามได้แล้ว และเขาก็สามารถทำมันได้ดีมากๆและหลังจากนี้ผมต้องการที่จะฟื้นฟูร่างกายสภาพนักเตะและจะต้องเตรียมตัวทำการแข่งขันในวันอาทิตย์และเราจะต้องเช็คสภาพร่างกายอีกครั้งหนึ่งและเราจะต้องทุ่มเทกันต่อไปและเราจะต้องพัฒนาให้มากกว่านี้ผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดจากลูกทีมของผมและพวกเขาก็พร้อมที่ทุ่มเทและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากผมเอริค เทนฮากได้กล่าวให้สัมภาษณ์เอาไว้นั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย